สวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน ช่องทางเพจรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีตอนนี้นะครับ วันนี้อยู่กับสศักดานะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ FORTUNER นะครับอยู่กับ FORTUNER ตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าเข้าใหม่ตามที่พาดหัวไปนะครับใหม่น้อยๆนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับมาเทียบท่าที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะครับ ก็หลายคนที่มองหาอยู่นะครับหลายคนที่มองหารถครอบครัวสำหรับปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้นะครับ รถครอบครัวสำหรับ FORTUNER เองเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ของร้านเรานะครับเป็นตัวที่ขายดีมากๆตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเสียอนาคตนะครับ เราเข้าไลฟ์สดกันเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ ทางบ้านนะครับรับชมอยู่ที่ทำงานนะครับเวลาดีนะครับช่วงนี้ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นเนี่ยนะครับอุบลราชธานีตอนนี้ไม่หนาวแล้วนะครับบรรยากาศสบายๆนะครับประมาณ20กว่าองศานะครับไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่โอเคละ ใครที่ว่างๆอยู่ก็มาชมไลฟ์สดรถสวยๆเข้าใหม่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับห่างหายจากหน้าจอไปหลายอาทิตย์นะครับคันนี้นะครับเข้าใหม่นะครับเพิ่ง เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ทีมงานผมและก็ผมเนี่ยไปขับมานะครับขับมาเองรีวิวเองนะครับขายเองนะครับนักเลงพอนะครับโอเควันนี้สศักดาอยู่กับ FORTUNER 2.8 ขับ2นะครับ 2.8 ขับ2นะครับก็หลายๆคันปล่อยคลิปไปก็มี 4 wheel อยู่หลายคันแต่ว่าหลายคนก็เลยสอบถามเข้ามาว่าอยากดูรถที่มันเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับเพราะว่าบางที 4 wheel อาจจะไม่จำเป็นนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับทั้งสภาพเป็นยังไงนั้นแล้วก็ไมล์น้อยๆที่ผมพูดไปเนี่ยไมล์น้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันอีกทีนึงนะครับ โอเคสำหรับ FORTUNER ตัวนี้นะครับใครเข้ามาชมแล้วนะครับอยากให้ญาติพี่น้องได้รถสวยๆนะครับราคาสบายๆนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปหรือใครรับชมย้อนหลังที่ช่องYouTube นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในระหว่างที่กำลังรอนะครับ ในระหว่างที่กำลังรอผู้เข้าชมเข้ามาชมรถสวยๆที่มงคลเซ็นเตอร์วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับสัญญาณชัดเจนไหมนะครับก่อนที่เราจะไปดูรถตัว จริงอีกรอบนึงนะครับดูรถดูรอบๆคันดูจุดขายดูออปชั่นของคันนี้กันนะครับแจ้งเข้ามาได้คนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับ นะก็แจ้งเข้าด้วยว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับสัญญาณชัดเจนไหมนะครับ สวัสดีทั้ง31 32 user นะครับที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค user น่าจะมีการกดแชร์ไปแล้วแต่ผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผมขออนุญาตแชร์ให้กับผู้ชมทางบ้านได้เห็นกันเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพลาดรับชมรถสวยๆเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย อีกประมาณเดี๋ยวนะ10วันนี้10เท่าไหร่19ใช่ไหม19ก็ตีไปอาทิตย์หนึ่งสำหรับเวลาทำงานเวลาที่ท่านจะตัดสินใจซื้อรถเพราะหลังจากนี้ก็จะหยุดยาวแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็หยุดยาวแล้วก็หลายคนที่มองหารถครอบครัวอยู่นะครับทันใช้แน่นอนนะครับถ้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของ Fortuner เองเนี่ยต้องบอกว่า มีรถเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดณช่วงเวลานี้นะครับณช่วงเวลานี้เป็นรถที่ขายดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ไปกันได้ทั้งครอบครัวไปกันได้หลายๆคนนะครับและที่สำคัญ เราคัดรถสวยๆไมล์น้อยๆเนี่ยมาขายกันแบบทุกวันทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับราคาก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าราคาประหยัดจากรถใหม่เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปเนี่ยครับรถกลุ่มฟอร์จูเนอร์เองเนี่ยประหยัดไปที 5-6 แสนนะครับ 4-5-6 แสนเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับ โอเค นะครับอำนาจเจริญชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้จัดการอดินันท์นะครับวันนี้หากินทางไกลนะครับที่อำนาจเจริญนะครับขอให้โชคดีโชคหมานนะครับมันหมานเฮงๆนะโอเค มาแล้วนะครับคุณผู้ชมเข้ามามากพอแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายไลฟ์นะครับหลายๆคลิปนะครับ Fortuner โฉมนี้นะครับ Fortuner โฉมนี้ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่ตัวแรกนะออกมาเมื่อปี 58 นะครับ 2015 นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Fortuner ก็คือเปลี่ยน body เดิมทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งบล็อกเครื่องยนต์เกียร์นะครับโครงสร้างนะครับนะตัวถังรูปลักษณ์ภายนอกภายในเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับจากเดิมที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้มาเท่าไหร่ตั้งแต่ปี0เลยนะ ปี 05 จนถึงปี 15 เนี่ยนะครับ Fortuner แชมป์ก็หายไปแล้วนะครับ Fortuner โฉมแรกถึงมาสุดอยู่ที่ Fortuner แชมป์ก็มาเปลี่ยนโฉมนี้ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแน่นอนว่าเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะต้องดูหล่อขึ้นนะครับดูหล่อขึ้นดูเท่ขึ้นนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระจังหน้าเดิมแบบนี้นะครับคนเขาก็จะไปแต่งกัน เพราะว่าตอนนี้ Fortuner ตัวนี้ออกมาเนี่ยของแต่งเยอะเยอะมากนะครับของแต่งเนี่ยเยอะมาก ของแต่งชุดแต่งโดยเฉพาะชุดแต่งที่เป็นกระจังหน้า TRD นะฮะออกมาเนี่ยคนเอาไปแต่งกันเยอะมากนะครับแต่ อย่างที่รู้กันก็คือมันเป็นความชอบส่วนบุคคลบางคนก็ชอบเดิมๆแบบนี้นะครับเพราะว่ากระจังหน้าตัวเดิมเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะให้มันดูมันเตี้ยลงหรือมันโหลดลงเนี่ยบางคนก็ไปติดสเกิร์ตนะครับไปติดสเกิร์ตรอบคันมามันก็อยู่คล้ายๆมาให้มันเตี้ยลงนะครับแต่ถ้าเดิมๆมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะสูงๆประมาณนี้แต่สเกิร์ตเข้าไปมันก็อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับห่างจากพื้นประมาณฟุตหนึ่งนะครับถ้าใส่สเกิร์ตหน้านะครับตัวนี้เป็นเดิมๆจากโรงงาน ทุกชิ้นนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นไม่ได้แต่งไม่ได้เลยอันนี้คือ body เดิมๆสีเดิมๆเดิมทุกจุดนะครับแล้วก็น็อตไม่เคยขยับเดี๋ยวไม่ขยับยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับโอเคด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะออกแบบมาใหม่นะครับพวกกระจังหน้าชุดโครเมียมรมดำนะครับชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime running light นะครับไฟตัดหมอกครอบชุดโครเมียมนะฮะตัวนี้คือออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับทิ้งเขาเรียกว่าทิ้งตัวเดิมที่เป็น Fortuner Champ เนี่ยหรือ Fortuner รุ่นก่อนเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ย BIB LED ตัวนี้นะผมขับกลับมาจากกรุงเทพนะครับ คือทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ ดีมาก ผมลองขับเองด้วยตัวเองนะคันนี้นะครับ600กว่ากิโลเนี่ยผมบอกเลยว่า บล็อกเครื่องตัวนี้ของ Fortuner เนี่ยผมยอมรับในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน นะครับในการประหยัดน้ำมันมากผมขับแบบไม่รีบนะผมขับในโหมด Eco Mode นะครับก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ <coughs> โอเคคุณผู้ชมเข้ามาดูเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกัน ภายในนะครับภายในของ 2.8 นะ 2.8 ขับ 2 นะครับภายในของ Fortuner 2.8 ขับ2นะมันจะเป็นสีเดียวกันกับ Fortuner 2.4 นะครับก็คือภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม เหมือนกับ Fortuner 2.4 ที่ผมรีวิวไปหลายคันก่อนหน้านี้นะครับที่ขายออกไปหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เลยเอา 2.8 ขับ 2 มาขายเพราะหลายคนไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่า 4 wheel ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเป็นเบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ สามารถปรับเข้ากับสรีระของคนขับนะครับผู้ขับขี่ได้นะครับไม่ว่าท่านจะ ขาสั้นขายาวนะครับก็สามารถปรับเข้ากับสรีระปรับเอนปรับยกปรับขึ้นปรับลงเนี่ยนะครับ คือใช้งานได้ง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับไม่ว่าท่านจะน้ำหนัก เยอะขนาดไหนตัวนี้ไม่ส่งผลต่อการปรับนะครับซึ่งตัวแบบรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับมันก็จะเป็นกระจกนิรภัย jam protection ทั้ง4บานกระจกอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะให้มาแค่บานเดียวก็คือบานฝั่งคนขับนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยออกแบบมานะครับเป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับพวกระบบ central lock ระบบล็อกกระจกหรือแม้กระทั่งปรับกระจกมองข้างเองจะย้ายมาอยู่ที่แผงประตู ฝั่งขวา ทั้งหมดนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานเพราะรุ่นเก่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณเนี่ยที่เป็นปุ่ม push start เนี่ยนะครับบางทีการที่เราจะไปปรับหรือคำหาเนี่ยมันจะยากนะครับแต่ตัวนี้ Fortuner ตัวนี้ออกแบบมาย้ายมาให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดขายกันเลย นะไปดูจุดขายกันเลยว่า Fortuner คันนี้นะฮะ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ นะผมอยากให้ดูว่าเนี่ยรถมือสองเนี่ยจุดที่มันจะวัดกันได้นอกจากเรื่องของราคาแล้วนะครับ เรื่องของราคาแล้วเลขไมล์นะครับเลขไมล์เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆของรถมือสองนะครับ 26,184 กิโลนะครับ 20,000 กิโลนะครับแต่ละปีเท่าไหร่15เดี๋ยวนะ16 17 18 19 4 ปี 4 ปีนะครับวิ่ง 20,000 นะครับ 4 ปีวิ่ง 20,000 นะครับ ไมล์แท้แน่นอนสำหรับร้านมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่มีกลับไม่มีกรอไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับเช็คประวัติได้นะครับคู่มือ book service การใช้งานกุญแจสำรองทุกอย่างมีครบ Fortuner 2.8 ขับ2ไมล์ 20,000 กิโลนะครับคันนี้อยู่ที่ราคา 1,050,000 บาทนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยต้องบอกราคาไปทุกๆ อะไรไปทุกๆช่วงของคลิปด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับถ้ารถใหม่รุ่นนี้นะอยู่ประมาณ 1,600,000 นะครับ รถใหม่ราคาอยู่ประมาณ 1,600,000 นะครับก็ตีนเห็นเลยประหยัดไปประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับครึ่งล้านคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็นะครับ พวกระบบนะครับระบบต่างๆเนี่ยนะระบบต่างๆของFortuner ตัวนี้นะครับผมมารีวิวนะมาไลฟ์สดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับหลายคนเข้ามาชมแล้วเห็นรถสวยๆแบบนี้ไมล์ 20,000 กิโลนะครับผู้จัดการสาขาทั้งสองท่านที่ขับมาพร้อมกับผมเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าคันนี้นะครับสภาพแบบโอ้โหคุณผู้ชม นี่มันป้ายแดงชัดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ระบบภายในอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับสตาร์ทเครื่องอยู่ แล้วก็ ไม่ได้ยินแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับเพราะว่ารถวิ่ง10,000 20,000 กิโลเนี่ยนะครับสภาพ ก็ไม่น่าจะต่างจากป้ายแดงเลยนะครับไม่น่าจะต่างจากป้ายแดงนะครับ แล้วขับดีมากนะครับ ผมว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนน แล้วก็มีโหมดให้เลือกนะครับสำหรับคนที่อยากประหยัดน้ำมันนะครับไม่รีบมากก็ขับโหมด Eco Mode ที่ผมขับมาจากกรุงเทพนะครับคือคันนี้นะครับผมบอกว่าผมรีวิวได้อย่างเต็มปากเลยว่ารถสภาพดีมากเพราะผมขับด้วยตัวเองนะครับขับด้วยตัวเองทดสอบขับทั้งทางใกล้ทางไกลรถติดในกรุงเทพเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับ นะคือหลายคันที่ผมรีวิวผมอาจจะไม่ได้ขับด้วยตัวเองแต่คันนี้นะผมสอศักดาเนี่ยขับด้วยตัวเองนะครับเน้นย้ำเลยว่าทดลองขับมาแล้วนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับประหยัดน้ำมันแบบไหน คือข้อมูลที่เรา ทดสอบขับจริงๆและก็วิ่งทางยาวด้วยนะครับไม่วิ่งแค่ใกล้ๆว่าขับไปใกล้ๆแล้วมาบอกว่าดีเนี่ยนะครับบางคนเอ้ยคุณขับแล้วหรือเปล่าคันนี้ผมขับแล้วนะคันนี้นะแล้วก็ระบบเนี่ยพวกระบบจอระบบอะไรเนี่ยอย่างเช่นตัว Fortuner ตัวใหม่ก็จะให้ Navigator มาอยู่แล้วนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับก็จะมี Navigator อยู่แล้วนะครับมันก็จะใช้งานได้ง่ายเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเมนูภาษาไทยนะครับคือ มันเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดแล้วถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็น Fortuner Champ เนี่ยนะครับบางตัวที่ยังไม่อัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีน7นิ้ว เป็นหน้าจอทัชสกรีน7นิ้วนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ท่าน touch เบาๆแล้วท่านอยากจะไปจุดไหน navigator มันเป็นระบบภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ มันก็จะใช้งานได้ง่ายอย่างที่ผมบอกไปรุ่นนี้มันมีแบบการ์ดที่มันเล็กมากนะครับหลายคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงหรือคนที่เขาอาจจะไม่รู้เข้าใจว่าเป็นนะครับเข้าใจว่าเป็นการ์ดเพลงการ์ดภาพการ์ดกล้องอะไรก็แต่อย่าไปถอดออกโดยเด็ดขาดนะครับอย่าไปถอดออกโดยเด็ดขาดนะครับนะตัวนี้ถ้าหายก็หลายตังค์นะครับ ควรระวังนิดนึงนะครับนี่ผมจะกำชับลูกค้าหลายท่านเอาไปบางที บอกว่ามันไม่มีส่วนใหญ่ผมจะถ่ายรูปไว้นะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าเวลาผมปล่อยรถเนี่ยนะครับผมจะถ่ายรูปไว้ว่ามีนะครับมีนะครับคันไหนไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะครับแต่คันนี้มีถ้ามันหายออกไปเนี่ยนะผมสาธิตให้ดูเลยแล้วกันสมมุติว่ามันหายแล้วกันสมมติว่ามันไม่มีนะ สมมุติว่ามันไม่มีเรียบร้อยเลยคุณผู้ชม จอท่านจะดับไป navigator ท่านจะหายไปทันทีนะครับนี่แหละฮะ จุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับต้องระมัดระวังนะครับ เนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับนี่โอเคผมใส่ขึ้นไปละ โอเค อันนี้คือภายในอันนี้แนะนำเรื่องของ หน้าจอนะครับหน้าจอเขาออกแบบมาใหม่ให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับดูใหญ่ขึ้นเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด7นิ้วนะครับใช้งานง่ายเพียงแค่ท่านทัชเบาๆเนี่ยนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยมันจะตอบสนองได้เร็วมากนะครับ ตอบสนองได้เร็วมากนะครับไม่ต้องไปจิ้มค้างๆนะครับ โอเคพวกระบบต่างๆเนี่ยนะพวกระบบต่างๆที่เขาเรียกว่าอะไรที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันใช้งานได้ง่ายทั้งหมดเลยไหมมันจะเป็นเมนูภาษาไทย เกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดปลายทางนะครับเนี่ยการกำหนดปลายทางที่ท่านจะไปนะครับไปไหนแบบไหนยังไงเนี่ยนะผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ใช้งานได้ค่อนข้าง สะดวกสบายนะครับตัวนี้ ใครใช้ไปก็คือใครซื้อไปก็ใช้งานได้สะดวกสบายไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ผมก็จนปัญญาเหมือนกันนะครับ น่าเรียนมาน้อยนะครับพูดไม่ได้นะ โอเคนะระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับได้ง่ายๆหลายๆคนที่ปรับไม่เป็นหรือเปิดไม่เป็นเนี่ยขอให้ AC มันติดท่านกด auto นะครับท่านกด auto เดี๋ยวมันก็จะปรับอุณหภูมิให้ท่านอัตโนมัติเองนะครับนะ auto หรือว่าถ้าแอร์หลังก็อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะใช้งานได้ง่ายนะครับตัวนี้นะฮะถ้ารุ่นก่อนแอร์หลังมันอยู่ตรงข้างล่างนะครับบางทีถ้าคนเปิดไม่เป็นเนี่ยนะครับเปิดเฉพาะแอร์หน้าแอร์หลังมันก็จะไม่เย็นมันก็เลยแก้ปัญหาโตโยต้ารุ่นนี้ก็เลยแก้ปัญหาเอาไว้ที่เดียวกันเลยจบนะครับไม่ต้องไปหาปุ่มอะไรมันเสียเวลานะครับ โอเค นั่นคือนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ดิจิตอลที่ใช้งานได้ สะดวกสบายใช้งานได้ง่ายนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed ถ้าเอาเป๊ะๆเลยก็ 2,755 ซีซีนะครับ177 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับแล้วก็ Lineartronic นะครับที่เป็นเกียร์โหมดขับขี่แบบโหมดเกียร์ธรรมดาหรือโหมดสปอร์ตแบบ Paddle Shift นะครับเกียร์มือนะครับ แน่นอนรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีเกียร์มือมีการขับขี่โหมดสปอร์ตพวงมาลัย multifunction นะครับนะแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กนอกจากจะแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็จะมีแอร์แบ็กตรงหัวเข่านะครับแล้วก็เนี่ยตรงเสาเก๋งด้านหน้านะครับคือมันเป็นระบบความปลอดภัยที่ควรจะมีแต่ก็ไม่ควรจะใช้นะครับเขาทำมาเพื่อความปลอดภัย แต่เราก็ไม่ควรจะใช้นะครับมีไว้ดีแล้วนะครับเป็น option ถ้าเผื่อเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับแต่จริงๆก็มีไว้งั้นแหละไม่ต้องไปถามหามันไม่ต้องใช้มันนะครับ โอเคพวกระบบการขับขี่ของ Fortuner เองเนี่ยไม่ได้เป็นระบบ VSC เองนะครับหรือ Cruise Control เองเนี่ยเขามีมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นรถที่ ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ไกลนะครับหรือชั่วโมงเร่งรีบเองนะครับโหมดขับขี่แบบ power mode นะครับโหมดที่ต้องการ top speed เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ซึ่งขนาดรุ่นก่อนที่เราใช้กันเนี่ยเกียร์4 speed 5 speed ก็ว่าโอเคแล้วนะครับมาเจอตัวนี้ที่ปรับเครื่องยนต์ให้เขาเรียกว่าให้ CC มันเล็กลงนะแต่เพิ่มม้าเข้าไปเพิ่ม top speed เข้าไปเพิ่ม เกียร์เข้าไปนะครับเป็น6 speed นะครับก็ตอบโจทย์หลายคนที่อยากจะได้รถครอบครัวประมาณนี้ แล้วก็ไมล์น้อยๆแบบนี้ และเป็นมือ2เนี่ยราคาแค่ล้านต้นๆล้านหน่อยๆนะครับนะท่านก็ประหยัดไปตั้ง 5-6 แสนนะครับอันนี้คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูรถมือสอง เขาเรียกอะไรเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ท่านควรจะ มองหาและก็มองมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังกันว่าจุดขายอีกจุดหนึ่งนอกจากไมล์น้อยแล้วเนี่ยนะไปดูเบาะข้างหลังกันนะฮะออยเดี๋ยวไปเปิดดูเบาะแถวกลางก่อนนะครับ เนี่ย ไปดูที่ความใหม่ของคันนี้นะฮะ ท่านไม่ได้ตาฝาดหรือผมไม่ได้มาคุมเองนะครับพลาสติกจากโรงงานไม่เคยแกะเลยนะครับ พลาสติกจากโรงงานเนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ คือสภาพคันนี้เนี่ยผมบอกว่า น้องๆป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับน้องๆป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับพลาสติกทุกอย่างจากโรงงานนะครับไม่เคยแกะนะครับนะ ไม่เคยแกะเลย เนี่ยพวกเบาะพวกอะไรนี่ไม่มีรอยเปื้อนเลยนะครับไม่มีรอยเปื้อนเลยคือตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะครับไม่ได้แต่งอะไรเลย คือเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับแม้กระทั่งพวกพรมปูพื้นเองเนี่ยนะครับหลายครั้งที่ผมรีวิวเขาอาจจะซื้อพรมเข้ารูปมาใส่แต่ตัวนี้คือเป็นพรมจากโรงงานนะครับยังไม่ได้ปรับแต่งยังไม่ได้เอาพรมปูพรมอะไรนะพรม5มิติ8มิติหรือพรมกระดุมมาปูนะครับหลายคนซื้อไปก็ชอบแบบเดิมๆก็แบบนี้แหละนะครับและก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางของคนไปครอบครัวใหญ่นะครับรุ่นนี้มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะครับมีที่ชาร์จไฟมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมลองเอาไฟไฟเท่าไหร่220 โวลต์นี่ไฟบ้านชัดๆเลยนะครับนี่นะครับสามารถทำงานไปด้วยดูหนังฟังเพลงไปด้วยนะครับโดยที่ท่านแบตจะไม่หมดนะครับเพราะมีที่ชาร์จให้อย่างดีเลยนะครับก็แก้ปัญหาได้ดีเขาเรียกว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรสังคมก้มหน้านะครับชอบเล่นโทรศัพท์ชอบอะไรพวกนี้นะครับก็ ผลิตออกมาดีนะตัวนี้ผมยอมรับเลยนะยอมรับเลยว่า Fortuner เขาพยายามแก้ไข ข้อบกพร่องของรุ่นเดิมเนี่ยนะครับได้ดีนะครับนะพวกระบบแอร์เนี่ยแน่นอนว่าแอร์หลังจากไฟหยักเป็นต้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์3ตอนอยู่แล้วนะครับเป็นแอร์3ตอน นะเป็นแอร์3ตอนเขาเรียกว่าเย็นทั่วกันเย็นสบายทั่วคันนะครับแต่หลักจุดขายโอเคมาดูด้านหลังกันมาดูด้านหลังนะฮะ แน่นอนว่า Fortuner นะครับ Fortuner เนี่ย ประตูหลังเปิดไฟฟ้านะครับ 2.4 2.8 นะครับประตูหลัง เปิดไฟฟ้านะครับประตูหลังเปิดไฟฟ้าเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับเปิดจากฝาท้ายก็ได้หรือเปิดจากด้านหน้าก็ได้นะครับคือควบคุมได้3จุดใช้งานผ่านกุญแจ smart key เนี่ยนะกุญแจอัจฉริยะตัวนี้ใช้งานได้ง่ายผู้ชมมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะผมบอกเลย <laughs> สภาพเนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงนะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึงเลย พลาสติกห่อหุ้มจากโรงงาน มายังไงอยู่อย่างนั้นนะครับเบาะแถว3เนี่ยอย่าพูดถึงว่าใช้งานเลยเบาะแถว2ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเบาะแถว3ก็ไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วรถเนี่ยเดิมแบบเดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วนะครับเดิมสนิทเลยนะครับเนี่ยก่อนที่เราจะดูด้านหน้านะผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ทุกอย่างที่เป็น มาจากโรงงานน็อตไม่ขยับเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมสนิทเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ เดิมสุดๆ อันนี้แหละคือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับเสน่ห์รถมือสองก็คือขายกันที่ความเดิมไมล์น้อยนะครับซึ่งคันนี้นะครับ ผมยอมรับว่านะครับต้องตอบโจทย์ใครหลายๆคนที่มองหา รถสภาพแบบนี้ราคาคุ้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น Fortuner ตัวใหม่ที่ออกแบบมาใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้แหละตอนกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืนยิ่งสวยนะครับเพราะอย่างไฟท้ายเองเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ไฟท้ายทับทิมเนี่ยนะครับตอนกลางคืนเวลาเราเปิดไฟหรือเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับบูมเมอแรงนะครับเป็นคล้ายๆกับบูมเมอแรง มันจะดูสวยมากนะหลายคนที่ไปแต่งกันนะครับหลายคนที่ไปแต่งกันก็ไปติดนะก็ไปติดโลโก้ไปติดโลโก้ใหม่ที่เป็นFortuner เนี่ยเป็นโลโก้ที่เป็นเรืองแสงขึ้นมาอาจจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะสวยเลยเพราะมันจะรับกับไฟท้ายเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับรับกับไฟท้ายนะครับนะ ตัวนี้เขาไอ้พวกสปอยเลอร์เนี่ยนะครับเขาแต่งมาจากโรงงานนะตัวนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มนะตัวนี้มาจากโรงงานคืออย่างที่ผมเน้นย้ำไปคือคันนี้มันเป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะครับรถวิ่ง 20,000 กิโลคุณผู้ชมนะครับ รถวิ่ง 20,000 กิโลนะครับ โอเคจุดขายหลักๆของคันนี้ก็คือไมล์น้อยสภาพเดิมๆแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็ราคา คือห้องเครื่องเนี่ย ผมต้องบอกว่า รถป้ายแดงก็อย่างนั้นแหละนะครับ ยังไงอย่างนั้นแหละนะครับ คือแทบไม่แตกต่างเลยแตกต่างก็แค่ไปวิ่งมานิดหน่อยนะครับวิ่งมา 20,000 กิโลนะครับสภาพเนี่ยเดิมแบบ ไม่รู้จะเดิมยังไงนะครับเดิมสนิท นะครับเดิมเลยนะฮะ น็อตทุกอย่างน็อตทุกตัวเม็ดอาร์ค mark จุดเพจนะครับ อันนี้คือให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับเพราะหลายคนที่ซื้อรถกับผมเนี่ยหรือซื้อรถกับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้นะซื้อผ่านทางช่องทางการดูออนไลน์ดูไลฟ์สดดู YouTube Channel นะครับของช่องของเราแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าเรารีวิวจากรถตัวจริงเสียงจริงขายจริงนะครับซื้อสดซื้อผ่อน นะครับซื้อสดซื้อผ่อนเนี่ยได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญราคานะครับเราขายไม่แพงอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านสามารถเทียบกันได้อยู่แล้วนะครับถ้ารถมือสองสภาพปีใหม่ๆแบบนี้ท่านสามารถเห็นความต่าง จากรถใหม่นะครับผมไม่ได้บอกว่ารถมือสองเนี่ยมันจะดีกว่ารถใหม่ทุกอย่างไม่ใช่นะฮะเพียงแต่ว่ามันคุ้มค่าที่ตรงไหนจุดขายมันคืออะไรนะครับวันนี้ผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับอีกคันหนึ่งนะครับก็ฝากคันนี้ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจแฟนเพจนะครับของรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ โอเค อันนี้คือดูกันแบบรวดเร็วนะเวลาเท่าไหร่ตอนนี้นี่ นะเราไลฟ์กันไม่เยอะประมาณสัก20 กว่านาทีเผื่อไปตัดลงช่อง YouTube ด้วยนะออยนะ เผื่อเราไปตัดลงช่อง YouTube ด้วยนะครับ โอเค สำหรับราคานะครับ1,050,000 บาทผมบอกไปแล้วนะ1,050,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี้ก่อนเห็นก่อนคนที่ดูใน YouTube นะครับว่า YouTube ผมจะไปอัพลงทีหลังนะครับแต่ผมพยายามจะ live stream ให้มันพร้อมกันนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับแต่เขาว่าเดี๋ยวทีมตัดต่อขอตัดหัวท้ายใส่หน่อยเผื่อไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรติดต่อนะครับมันก็จะยากนะครับโอเคไปลง YouTube อีกทีนึงก็ค่อยดูย้อนหลังก็ได้สำหรับใครที่มาดูไม่ทันนะครับสำหรับความเดิมความสวยของ Fortuner ตัวใหม่แล้วก็ราคาสุดคุ้มของรถคันนี้นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับรถที่จะไปเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยเฉพาะเทศกาลที่มาถึงเร็วๆนี้คือคริสต์มาสนะครับวันที่ 25 นี้นะครับก็อยากให้หลายคนที่ดูอยู่นะครับหรือญาติพี่น้องมองหารุ่นนี้อยู่นะครับนะไม่ว่าจะรับ ชมผ่านช่องทางไหนนะครับฝากคันนี้ไว้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับในทุกช่องทางที่ท่านพบเจอคลิปนี้และท่านจะไม่พลาดชมรถเข้าใหม่สวยๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับตอนนี้ซื้อขายได้ทั่วประเทศแล้วนะครับซื้อขายทั่วประเทศแล้วนะครับล่าสุดก็ไปเซ็นสัญญาที่กรุงเทพมาแล้วก็ผมไปส่งรถที่หนองคายมาก็รุ่นนี้แหละนะครับรุ่นนี้เลยนะครับโฉมนี้นะครับแต่เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะครับหรือใครอยากได้ Fortuner รุ่นใหม่นะครับสั่งกันเข้ามานะครับ follow กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาอยากได้รุ่นไหน Fortuner ตอนนี้เป็น signature ของร้านเราแล้วนะครับเป็นรถเขาเรียกว่ารถทำเงินรถทำมาค้าขายรถที่ขายดีมากๆสำหรับร้านเราตอนนี้แล้วก็มีให้เลือกทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ Fortuner ตัวแรกจนถึงตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่างที่คุณผู้ชมรับชมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงานส.ศักดามงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบต่อไปคลิปต่อไปค่อยว่ากันนะครับรถอะไรแบบไหนยังไง หันกลับไป นะครับคันนี้จะออกสื่อต่อไปนะครับ MU-X Blue Power นะครับ DDI Blue Power เพิ่งลง trailer มากำลังเช็คความพร้อมนะครับ m i X นะครับ DDI Blue Power ในกำลังเช็คความพร้อมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ